บ้าดี้มันีิสิตผ้าถ้าผสมมาเบิ่งกันขับกลบเนาะเพราะว่าเพราะว่าครัผสมกันเนี่ยตัวหน่อยตัวใหญ่มันช่ตายแล้วก็สกัดกันนี่นะสกัดกันเนี่เขาใชมาขัดเทวีว่าตัวใดมันใหญ่เขาขัดออกกลางเนาะนี่นี่นี่คือตัวผีนี่มันกัดมือได้ตัวใหญ่ใหญ่เนาะขัดขัดมันออกกางตัวนี้สคัดออกกางนี่นี่เตรียงมากกําลังได้บางเดิอ18ไป10เด็ดมัก ชิปว kh kh ันขาดที ắt, à, ắt, <Ê> ่หนึ่งนะวันขาดที่หนึงที่ัาขาด้นต้นในหน่อของชาว้าตัดขากันตัดเหกันดที่อกกลางไหนจับกันเ้ยทตาวบ้ากปานกันลูมีการตัวหน่อยเบิดยป๊เขาตายตายแต่เขาชิลดื้อไกี่น้อครับป๊อาตายแล้วชิลื มาโลนี่เห็น,าานะน,นตายดีเด้อใส่ใส่ปยาเขาขัดเื่เขาเอา,าึ้นมาเน่ยเขาขัดเบิรเนาะที่เาขเา,เา,า,เาขัดเขาเอาึ้นมาเน่ยทขัดเลยจะได้งนเา <NXT> นำมาเลยเนี nice right ่ยเนียจุดดวเนาะการที่เราบนี่จะมีะไร้ดี่ขยมอะอีกชิปบัตเาักเราหเนาะนี่เรื่อง้เป็นดอกเน้อหวลาผูใดเหียงคบ ดืวอสีว่าเข้องไงไงแหล่แล้ขัดออกมาตาโลกเพื่อบอกอยังมันมกินกันมามกินกันแหละที่เหนื้ามาานันขาดมันกินมันจะตายนะพี่น้องคลิกเสร็จขอจบคลิปไปเที่ยนิก่อน